โอ้ย นี่พี่น้อง ขึ้นมาเทิงต้นบักม่วงแล้วมื้อนี้ มันอยู่หน้าบ้านนะครับ แซงบักใหญ่เลย มีกินส้มนะครับ ลูกสาวอยากกิน ดกอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ เต็มเลย สุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวจะเอาแซงนี่ แซงอยู่ทางหน้านี่ เอาไว้แต่กินส้ม สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเอาบักม่วงน้อยนะครับ เดี๋ยวกระรอกกินเบิดก่อน มื้อนี้ลูกสาวอยากกินส้ม ก็เลยมาเอาให้ เดี๋ยวไปมาเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่พี่น้อง เดี๋ยวไปเอาอีก โอ้ย ย่านตก ย่านตก <laughs> เดี๋ยวไปเอาใหม่ เดี๋ยวสิปีนไปเอาอยู่ง่านั่นนะครับพี่น้อง เป็นพวงเลย เอาพวงนี้ก็สิลงนะครับ เนี่ยก็มีพี่น้อง ร่วงก็มีนะครับ โอ้ย Yes. พอได้กินส้มครับ เดี๋ยวไปกินส้มพี่น้อง เฮ็ดแจ่วกิน ขอบคุณที่รับชมนะครับ